เป็นสมาชิกโครงการเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนวิทยุเครื่องแดง
ราชอุทิศ 2 ค่ะ
ศูนย์มณโฑ มีนามเรียกขานควนลัง 5ซึ่งเป็นผู้ได้ช่วยเหลือกิจกรรมของโครงการเป็นอย่างดียิ่ง
ราชอุทิศ 2ซอย 20ถนนราชอุทิศหลังศาลกรุงเทพปกติขอบคุณราชอุทิศ2 ค่ะ
ได้ถึงแก่กรรม การนี้พลโทอุดมศักดิ์กรรมสา โรชัยแม่ทัพภาคที่ 4จึงมอบหมายให้คุณบุญชัย คิดการไกล กรรมการผู้จัดการบริษัทบุญชัยธุรกิจหาดใหญ่จำกัดในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนลงขันซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนโครงการวิทยุเครื่องแดงนี้ เป็นผู้แทนมาร่วมการทำพิธีในวันนี้ และท่านแม่ทัพภาคที่ 4ขอฝากแสดงความเสียใจมายังครอบครัวและญาติมิตรของผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วย ใคร่ขอเรียนเชิญคุณบุญชัยคิดการไกล กรุณามอบเงิน ทำบุญให้แก่ญาติผู้เสียชีวิต และขอขอบคุณณโอกาสนี้ครับขอ เรียนเชิญนะครับ
ค่ะอยู่ที่ใดนะ
ภัทรเดช แก้วบริสุทธิ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลากรุณาให้เกียรติแก่เจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
ค่ะพื้นที่นิพัฒน์สงเคราะห์1 ซอย 16 ปกติขอบคุณกรกฎา 25 ค่ะ สยาม4เชิญค่ะ
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาครับ
ค่ะสยาม4ธนาคารกรุงไทยสาขาหาดใหญ่นิพัฒน์อุทิศ1ปกติขอบคุณสยาม4ค่ะ สิงหา73ค่ะ
ครับก่อนที่จะทอดผ้าบังสุกุลหรือผ้าไตร
สิงหา 73 ตลาดกิมหยง ซอยตลาดปกติขอบ
ชุดพิเศษ
กันยา13ค่ะ
กราบอาราธนาพระอาจารย์มงคลสุมังคโลประธานสงฆ์เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลหรือผ้าไตรชุดพิเศษกราบอาราธนาครับ
กันยา13 ถนนประชาธิปัตย์ตลาดแสงจันทร์ปกติขอบคุณกันยา 13 ค่ะ
ครับท่านประธานวางดอกไม้จันทน์ครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปวางดอกไม้จันทน์กราบอาราธนาครับ
ตนสนิทคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มรายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ในนามของเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่ร่วม มา สวดอภิธรรม และฌาปนกิจของหลาน สุวัชชัยในวันนี้ ถ้ามีสิ่ง ที่
พฤษภา 65ค่ะ
ขาดตกบกพร่องทางเจ้าภาพขอน้อมรับไว้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
พฤษภา65ธนาคารไทยพาณิชย์
ครับ